ไปต่อกันที่สุรินทร์เลยนะครับ เตรียมจัดงานมหกรรมงานช้างสุรินทร์ครับงานใหญ่แห่งปี พร้อมกับโชว์การแสดงความรักและความศรัทธาระหว่างคนกับช้างครับ ช้างแสนรู้หลายเชือกเลยนะครับ ร่วมขบวนแห่ในงานมหัศจรรย์งานช้างสุรินทร์ที่ลานวัฒนธรรมศูนย์คชศึกษาตำบลกระโพอำเภอท่าตูม สะท้อนเอกลักษณ์วิถีชีวิตและวัฒนธรรมของชาวสุรินทร์โดยเฉพาะกลุ่มชาติพันธุ์กุยหรือว่าชาวกุยที่มีวิถีชีวิตผูกพันกับช้างมาอย่างยาวนาน ปีนี้ทางจังหวัดเตรียมจัดแสดงช้างในวันที่ 22 และ 23 พฤศจิกายนนี้ครับที่สนามแสดงช้างจังหวัดสุรินทร์ภายใต้แนวคิดรักชาติ พร้อมทั้งจัดกิจกรรมน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่ทรงห่วงใย สนับสนุนการอนุรักษ์ช้างไทยเป็นแรงบันดาลใจให้ชาวสุรินทร์สืบสานการดูแลช้าง ในงานจะมีการแสดงช้างกว่า 150 เชือกครับพร้อมกิจกรรมวัฒนธรรมคุณผู้ชมท่านใดสนใจนะครับไปร่วมชมงานกันได้ เป็นงานใหญ่ของจังหวัดสุรินทร์ที่จัดขึ้นทุกปีครับ